เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมาสอน เล่น เกมอันนี้ คือสอนทักษะต่อสู้ครับ คือไม่ได้ จะมารีวิวอะไร คือมาสอน เออ มาสอน เออ โจมตีทักษะ เวลาเจอบอสนะ เจอบอสหรือเจออะไร คือผมเล่นตาถึงบอสแล้วนะ ก็ยังไม่ค่อยโหดอ่ะ เนี่ย ประมาณ ตัวของตัวละครของผมก็ไม่ค่อยโหด มีโงกุนอะไรมั้ย ผมไม่ค่อยรู้จักมาก มีเบจิต้าร่างผมฟ้าๆแล้วก็โงกุนอะไรเนี่ย ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเล่นนะ สอนเล่นแบบสอนเล่นทักษะยังไงให้มัน ให้ให้ให้มันไม่ค่อยโดนโจมตีสักเท่าไหร่อ่ะ ผมก็ไม่ค่อยรู้ อันนี้มันจะให้เราเลือกตัวละครนะ ถ้าถ้ามีตัวอะไรก็เอามาเลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยเราผมไปสุ่มกาชาแล้วได้มาแล้ว แล้วก็เอามาใส่ในนี่แหละ แล้วก็เลือกตามใจชอบเลยว่าจะเอาตัวไหนลง ผมก็ ผมก็คิดว่าจะเอาตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้ลงดีกว่า เพราะว่า ตัวเนี้ยมันค่าพลังแค่เจ็ดร้อยสามสิบหกเอง ผมก็เลยเลือกตัวค่าเยอะๆมา มาสู้กัน เกมนี้ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ แต่ผมเล่นมาได้ประมาณ น่าจะเล่นมานานแล้วแหละ เล่นนานโคตรเลย เล่นไม่เล่นเล่นเล่นประมาณหนึ่งหรือสองเดือนนี่แหละ เออ แล้วมันจะให้เราเลือกใช่ไหม แล้วก็เนี่ยหลบแบบเนี้ยใช่ไหม แล้วก็ก็อย่างนี้ให้เรากด skill กด skill ใส่เลย แล้วก็ต้องดูค่าพลังด้วยนะ เพราะว่าถ้าค่าพลังหมดการ์ดมันจะไม่มา การ์ดต่อสู้อ่ะ มันจะไม่มา ถ้าค่าพลังเราหมดอ่ะ แล้วก็ต้องระวังด้วยนะ เวลามันพุ่งอ่ะ เราเราก็ต้องคอยระวังให้ดี เพราะว่า ถ้าโดนท่าไม้ตายนะ โอ้โห เลือดลดเยอะมากเลย แต่ถ้าบางตุถ้าบาง ถ้าทุกคนมีตัวละครบางตัวที่รักษาได้ก็รักษา นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตายเอา แปลงร่างเลยละกัน เอาเฮ้ย เจอตัวใหญ่เหมือนกันเลย แปลงร่าง โอ้โห ยังโหด ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเพิ่มการโจมตีหรือเปล่าถ้าผมแปลงร่าง เพราะว่าตัวนี้ผมก็ไปฟาร์มเวลมาสักพักแล้วแหละ ถ้าจะฟาร์มเวลก็บอกเลยว่าฟาร์มยากอยู่นะ โอ้ยหลบได้อีกแล้ว เฮ้ย เออ มา อืม มา ของจริง ยังไงผมเจอโงกุนตัวนี้ไปหน่อย ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แปลงร่าง อืม นี่นะ รวมพลังกัน ทีเดียว ยังไม่ตายอีกแต่เลือดก็ลดน้อยนะ มา โยนทีเดียว เออ ผมกำลังหา จังหวะนี้ จังหวะนี้ เอาได้ไหม โอเค จังหวะนี้แหละ เอาเลย เออ จังหวะนี้ นี่นะคือ ถ้าเราจะเล่นน่ะ คือทุกคนต้องแบบ ต้องหลบมันให้ได้แล้วเราจะไม่โดนโจมตีนะ คือต้องสังเกตตลอดเวลาเลยว่าเขาจะโจมตีไหม แล้วก็ให้เรากด skill หลบไว้นะ ถ้าใครเล่นในมือถือนี่คือต้องหลบไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ เนี่ยหลบแบบเนี้ย หลบแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ เปิดท่าไม่ตายเลย มากัด เออ กัดท่าไม่ตายมา รอจังหวะอยู่ รอจังหวะมา มา โอ้ย เออ นี่ นี่ครับ นี่นะ ไม่ท่าไม่ตาย ไม่ ตัวนี้แตกเรียบร้อยนะ เหลือแค่ตัวเดียว ไม่ต้องทำอะไรมาก เปิดการ์ดแป๊บนึง คือเราต้องกะจังหวะตลอดอ่ะ คือต้องกะจังหวะ ถ้าเขาโจมตีเราต้องกะจังหวะมานะครับ อันนี้ก็ฝากบอกนะเผื่อใครเล่นไม่ไม่ค่อยเป็นนะ ผมกำลังรอจังหวะ จังหวะนี้แหละ เออ อืม จังหวะเอ๊ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับ การเล่น ตัวละครตัวนี้ ไม่นะไม่ใช่ละ ผมมาสอนทักษะผมก็ไม่ค่อยรู้ละ คือถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ละเอียดนะ เออ เออ ตอนนี้ เออ เขาก็อัปเดตกิจกรรมมาด้วยนะครับ กิจกรรมก็มีเยอะนะ อัปเดตตัว ละครมาใหม่มากเลย แล้วก็เกมนี้ก็มีหลายอย่างนะ มีค่าให้เราอัพ ค่าค่าพลังตัวละครให้เราอัพพลังหมัดตัวละครบ้าง แล้วก็มีที่สุ่มกาชา แล้วก็ มีที่ พี วี พี กับคนอื่นเนี่ยนะเนี่ยตรงนี้ และเนี่ยคือที่สุ่มกาชา กดไปที่รูปโงกุลอ่ะ เนี่ยรูปพระเอกอ่ะ โงกุลเลย อ่ะ กดไป พอกดไปแล้วมันก็มีให้สุ่มนะ คือผมสุ่มในเนี่ยที่มันมีโงกุลล่างผมขาวผมยังสุ่มไม่ได้เลยต้องใช้เพชรหนึ่งพัน ผมกำลังสะสมอยู่นะ เนี่ยมันก็มีที่สุ่มเยอะมากเลย เลื่อนยังไงก็กว่าจะหมดก็อีกนานนะ เนี่ยก็ประมาณเนี่ยแหละ ก็บางอันก็ต้องใช้เพชรอะไรบ้าง ยี่สิบอะไรบ้างนะ เออ ผมผมก็เลยจะมาลองสุ่มอันหนึ่ง ขอให้โชคดีเถอะไม่เกลือ ผมคิดว่านะ น่าจะไม่ได้เกลือหรอก เดี๋ยว ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะลองสอนอีกทีนะ ถ้าเข้าใจแล้วก็ลองพิมพ์บอกมาได้ เฮ้อขอ ขอ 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 โอ้โห แล้วผมขอให้ทุกคนกดไลค์ให้ผมหนึ่งไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยถ้ากดไลค์ให้ผมหนึ่งไลค์ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้อีกนะ ถ้ากดไลค์ให้ผมแค่ไลค์เดียว เดี๋ยวจะมาสอนเลย อ่า ตอนนี้ เราก็จะได้ตู้ โอ้โห กาชามาแบบนี้ เฮ้ย อะไรอะ ตัวอะไรอะ ก็ได้ตัวนี้มา อ่ะ วันนี้ผมจะถึงงานสุดท้ายละ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปเรียนไงครับท่านผู้ชม ดีนะ ยังเพิ่งสามทุ่มครึ่งอยู่ท่านผู้ชม ผมผมจะสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วนะ ท่านผู้ชมคิดว่าผมผมจะสุ่มได้ดวงดีไหม ถ้าผมสุ่มได้ดวงดีก็คงจะดีนะ เออไม่มีอะไรมาให้เลย ปล่อยทีเดียว เออเออเออ เบจิต้ามาช่วย ครั้งนี้ไม่ได้อะไรแน่นอน มีแต่เกลืออย่างเดียว มีแต่เกลือเกลือเกลือ อย่างเดียว เฮ้ย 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 ไม่ธรรมดา อันนี้ไม่ทำ ไม่ธรรมดา เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ผมเคยคุ้นๆหน้าอยู่นะตัวนี้ เหมือนเคยเจอในเรื่องโงกุนอ่ะ แต่ใครรู้จักก็บอกมาได้นะในตัวนี้ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยตัวนี้ ตัวอะไรอ่ะ เคยเห็นอ่ะจำได้ แต่จำชื่อแต่ไม่รู้ชื่อไง จำจำได้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวลองไปปั๊มเวลที่ตัวนี้ เผื่อมันโกงดี เพราะว่าตั้ง ตั้งระดับ เอส พี อ่ะ เออ ตั้งระดับ S อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยว อี พี สอง เดี๋ยวผมจะลองมารีวิวตัวละครนี้ดู บ๊ายบาย